พระวจนะทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคม โรเจอร์แห่ง อาร์ ไอ ซี ซี คริสตจักรร่มเย็น นานาชาติ พัฒนาการ สิบเจ็ด กรุงเทพ ในหัวข้อ ให้ความยุติธรรมไหลหลั่งสู่จิตวิญญาณของคุณ เรามาฟังว่า ในข้อพระคัมภีร์ อาโมสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ แต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำ และให้ความชอบธรรมเป็นอย่างลำธารที่ไหลอยู่เป็นเนืองนิตย์ เรามาใคร่ครวญดูว่าพระธรรมในข้อนี้ของอาโมสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่ พระเจ้าตรัสผ่านผู้เผยวจนะอาโมสถึงประชากรของพระองค์ พวกเขาทำ สิ่งทางศาสนาอย่างถูกต้อง ร้องเพลงนมัสการ ถวายเครื่องบูชา เข้าร่วมเทศกาลต่างๆ แต่หัวใจของเขานั้น ห่างไกลจากพระเจ้า พวกเขาปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม เมินเฉยต่อคนยากจน และทำสิ่งผิด ซึ่งพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยยิ่งนัก พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่พระองค์ปรารถนาจริงๆ คือความยุติธรรม การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเป็นธรรม และเมตตา และความชอบธรรม การดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ความยุติธรรมและความชอบธรรมไม่ใช่สิ่งที่เราทำเพียงครั้งเดียว แต่ควรไหลหลั่งจากชีวิตของเรา เหมือนแม่น้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้ง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ลองถามตัวเองดูว่า ฉันได้ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเป็นธรรมและเมตตาหรือไม่ ฉันดำเนินชีวิตอย่างไรที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่ มีใครที่ฉันควรช่วยเหลือหรือให้อภัยหรือไม่ เป็นคำถามสำหรับตนเองที่จะขัดเกลาชีวิตนะครับ แม้แต่การกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่นการพูดด้วยความเมตตา การยืนหยัดเพื่อผู้อื่น หรือการช่วยเหลือเพื่อน ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำแห่งความยุติธรรม และความรักพระเจ้าได้ คำอธิษฐานในเวลานี้เรามาอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ขอให้ความรักของพระองค์ไหลผ่านข้าพระองค์เป็นเหมือนแม่น้ำ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติต่อผู้อื่น ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา และทรงทำให้หัวใจของข้าพระองค์ ถูกต้องต่อพระองค์ในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะของพระเจ้าคือสตาวุธที่ทรงพลัง ขอเรานำการอธิษฐานในเวลานี้สู่จิตวิญญาณของเรา และลงมือปฏิบัติทันทีเป็นพระพรต่อชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ